ในบ่ายที่ร้อนระอุวันหนึ่งของเดือนกรกฎาคมปี 2005 มันก็ได้มีคนเก็บขยะไปพบกับกระสอบข้าวใบใหญ่ถูกทิ้งเอาไว้อยู่ข้างทาง ซึ่งไอเฮียแกก็คิดว่าลาภปากแล้วเว้ยวันนี้จะได้มีข้าวเหวยกันให้อิ่มท้อง แต่ว่าพอยิ่งเข้าไปใกล้กระสอบนั้นเท่าไหร่นะครับเขาก็รู้สึกว่ามันมีความแปลกมากขึ้น คือมันจะเป็นกระสอบที่มีเชือกมัดเอาไว้อยู่ฮะที่พอพลิกออกมาเนี่ยมันจะมีมือออกมาด้วย ซึ่งฟังมาถึงตรงนี้เพื่อนๆก็คงจะไม่ต้องเดาว่ามันเป็นตุ๊กตาตัวใหญ่อะไรหรอก มันเป็นร่างของคนฮะ คดีไดอารี่ในวันนี้นะครับแอดเชื่อได้เลยว่ามันจะเป็นเรื่องราวที่ทำให้เราเนี่ยต้องรู้จักสังเกตสิ่งของรอบตัวมากขึ้น เพราะว่ามันจะมีรายละเอียดในคดีที่เหมือนกับให้เราเป็นนักสืบกันเลยทีเดียว แต่มันก็อาจจะทำให้เพื่อนๆหงุดหงิดได้นะครับ เพราะมันจะเป็นคดีที่เหมือนกับจะขี้ออกแต่ก็ขี้ไม่ออกสักทีเอาเป็นว่ามันจะเป็นยังไงกันเราก็ไปฟังกันเลยดีกว่า เมื่อคุณพี่เก็บขยะคนนั้นเขาได้เห็นมือที่ยื่นออกมาจากกระสอบนะครับเขาก็ไม่รีรอเลยฮะนำเรื่องไปบอกโปลิสท้องที่ทันที ที่จะมาทำการแกะกระสอบแล้วก็สืบดูเรื่องราวที่เกิดขึ้น ซึ่งเมื่อแกะดูนะครับเขาก็พบกับร่างของหญิงสาวคนหนึ่ง อายุน่าจะประมาณ 21 ต้นๆฮะถูกนอนห่ออยู่ด้วยสภาพที่แบบขาพับ แต่ว่าเสื้อผ้าของเธอยังใส่อยู่ครบนะครับ และบนหน้าของเธอเนี่ยมันก็มีถุงพลาสติกคลุมอยู่ ที่เมื่อตำรวจเห็นตอนแรกเนี่ยก็คิดว่ามันจะต้องเป็นคดีการฆาตกรรมที่ฆาตกรเนี่ยได้ทำแบบลวกๆแน่ เพราะแบบจะห่อมันยังห่อไม่ดีเลยแขนเขินอะไรก็ยื่นออกมานอกกระสอบ แต่พอเอาร่างนี้นะครับไปชันสูตรต่อเท่านั้นแหละฮะมันก็มีปริศนาที่ทำให้ตำรวจเนี่ยได้งงงายอีกมากมาย เพราะบนเรือนร่างของตัวเธอนะครับมันสะอาดกิ๊กเลย ราวกับว่าในตอนที่เธอได้ HP หมดไปแล้วนะครับ ร่างกายของเธอเนี่ยถูกนำไปทำความสะอาดอย่างพิถีพิถันก่อนรอบหนึ่ง นอกจากนั้นในท้องของเธอนะครับ มันก็ยังมีอะไรแปลกๆยัดอยู่มากมายเลย ไม่ว่าจะเป็นกระดาษทิชชู่หรือว่าผ้าอนามัยของผู้หญิงนะครับ ส่วนสาเหตุของการตายนั้นนะครับ เจ้าหน้าที่สันนิษฐานว่ามันเกิดมาจากการขาดอากาศฮะ เพราะว่าที่คอของผู้หญิงเนี่ยมีรอยช้ำอยู่ นอกจากนั้นตรงหนมนมของเธอนะครับ มันก็ยังมีรอยถูกกัดด้วย แล้วก็ที่ข้อมือเนี่ยจะมีรอยเหมือนกับโดนอะไรบางอย่างมามัดอย่างแน่นเลย ซึ่งถ้าพูดถึงตอนนี้เนี่ยเพื่อนๆก็คงจะคิดว่ามันจะเป็นการฆ่าข่มขืนอะไรหรือเปล่าทว่าหลักฐานที่บอกว่าเธอโดนคุกคามทางเพศ หรือว่าทำสำเร็จกิจความใคร่ใดๆนะครับ มันก็ไม่มีปรากฏในตัวเธอเลย นอกจากนั้นอีกหนึ่งความแปลกก็คือ ไอ้ห่อเชือกที่อยู่ในกระสอบที่มันดูเหมือนลวกๆนี้เนี่ย มันกลับมีเชือกที่ถูกมัดอย่างเนียนแล้วก็พิถีพิถันมากนะครับ คือเป็นปมผูกเชือกที่ไม่ใช่ผูกขึ้นมาแบบลวกๆนะแล้วตรงปลายเชือกนะครับ มันก็ยังมีการตัดเก็บที่เนียบสุดๆ ราวกับว่ามันเป็นการห่อของขวัญอะไรยังไงอย่างนั้นเลย ซึ่งมันก็อาจจะมีความหมายแฝงอะไรแบบนี้หรือเปล่า ทางพี่โปลิสทั้งหลายนะครับก็เลยไปเริ่มสืบเบื้องหลังเบื้องลึกของผู้หญิงคนนี้นะแต่ก็ไม่พบอะไรพิเศษเลยครับเพราะว่าเธอก็เป็นแค่ผู้หญิงชาวบ้านธรรมดาคนหนึ่งเท่านั้นเองที่ในวันเกิดเหตุนะเธอได้ออกไปซื้อยาแก้หวัดฮะก่อนที่จะมากลายเป็นซากแบบนี้เนี่ยแหละแล้วเธอเนี่ยก็ไม่เคยได้มีความแค้นอะไรกับใครเลยซึ่งเมื่อคดีมันมืดแปดด้านแบบนี้คดีมันก็เงียบไปฮะ จนกระทั่งในวันที่ 20 พฤศจิกายนของปีเดียวกันนะครับก็ได้มีแม่บ้านสาววัย 40 คนหนึ่งได้หายตัวไปอีกละใกล้ๆกับสถานีรถไฟฟ้าในย่านเดียวกันนะครับซึ่งก็ไม่ต้องเดาครับว่าในเวลาต่อมาเธอก็ถูกพบกลายเป็นศพถูกทิ้งอยู่บริเวณข้างตึกเนี่ยแหละในสภาพที่นอนคุดคู้ขาพับอยู่ในถุงพลาสติกที่ถูกห่อด้วยเสื่อปูพื้นอีกทีหนึ่ง ซึ่งสภาพของเธอผู้นี้นะครับมันก็ช่างคล้ายกับศพรายแรกเหลือเกินคือเสียชีวิตโดยการขาดอากาศมีรอยฟกช้ำตามที่ต่างๆและก็ไม่ได้ถูกล่วงละเมิดทางเพศเสื้อผ้ายังอยู่ครบ นอกจากนั้นห่อที่มัดเธอมานะครับมันก็ถูกมัดมาด้วยเงื่อนแบบพิถีพิถันอีกแล้วคือถ้าคนที่มัดนะครับเขาไม่ได้ทำงานเป็นคนห่อของขวัญอะไรในห้างนะเขาก็น่าจะทำอาชีพอะไรสักอย่างที่มันเกี่ยวกับการมัดมัดเนี่ยแหละฮะเพราะบอกแล้วว่ามันเป็นเงื่อนที่ต้องใช้การฝึกฝนอย่างดีเลยนะครับนี่เองละฮะมันก็เลยทำให้ตำรวจยิ่งมั่นใจขึ้นไปอีกว่าไอ้2คดีนี้เนี่ยมันน่าจะเป็นคนร้ายคนเดียวกันแน่ๆนอกจากนั้นนะครับมันก็ยังมีอีกเบาะแสหนึ่งคือว่า2คดีที่ได้เกิดขึ้นนี้นะครับมันก็มักจะเกิดขึ้นในวันหยุดทั้งนั้นเลยอย่างเช่นคดีแรกที่ได้เกิดขึ้นในวันหยุดราชการหรือว่าคดีที่2ที่ได้เกิดขึ้นในวันอาทิตย์นะครับทางตำรวจก็เลยได้ตีความว่าไอ้เจ้าหมอนี่เนี่ยมันคงจะเป็นพนักงานเงินเดือนที่ทำงานประจำอยู่ที่ไหนสักแห่งหรือเปล่าแล้วพอแบบเวลาหยุดว่างๆก็ออกมาหาล่าเหยื่อกันเป็นงานเล่นทำงานโรคจิตอะไรแบบนี้ใช่ไหมอ๋อแล้วรายละเอียดอีกอย่างที่เขาได้ไปพบหลังจากการชันสูตรศพทั้งสองนะครับก็คือร่างของผู้ตายทั้งสองนี้เนี่ยได้มีอาการบาดเจ็บเลือดออกในท้องน้อยอยู่ครับซึ่งก็ไม่รู้ว่าเกิดขึ้นมาจากสาเหตุอะไรนะครับแต่เรื่องนี้มันก็อาจจะอธิบายในสิ่งที่คาใจได้ว่าทำไมศพของผู้ตายคนแรกฮะถึงต้องมีการทำความสะอาดแล้วก็มีการยัดกระดาษทิชชู่ผ้าอนามัยอยู่เต็มท้องเลยคือคนร้ายนะครับเขาอาจจะต้องการทำความสะอาดอะไรที่เลอะเละออกมาหรือเปล่าจะเป็นคนร้ายที่เก็บอะไรแบบเนียบๆแบบนี้ไงแต่มันก็ดูขัดกับสิ่งที่คนร้ายได้ทำอยู่นะครับก็คือเขาเอาร่างของผู้ตายเนี่ยไปทิ้งโดดๆในเมืองอย่างนั้นเลยที่ถ้าแบบจะอุตส่าห์จะเนียบถึงขนาดนี้เนี่ยเขาทำไมไม่ขนศพไปทิ้งในป่าเขาลำเนาไพรเลยล่ะ ซึ่งในส่วนนี้นะครับทางโปลิสก็ได้อธิบายว่าคนร้ายนี้เนี่ยมันอาจจะเป็นฆาตกรต่อเนื่องก็ได้ที่เคยไปซ่อนศพอะไรไว้เยอะแยะแล้วในป่า แล้วพอไปก่อคดีของผู้หญิงวัย 20 เนี่ยเจ้าคนร้ายนะครับก็เกิดทำพลาดก็เลยเอาร่างของนางน่ะหยอดไว้ตามเมืองแบบนั้นนี่แหละเสร็จแล้วก็หนีไปเลยจนกระทั่งมีคนเก็บขยะไปเจอเข้าครับแต่ทว่ามันก็เป็นคดีที่ไม่มีใครสามารถตามมาสาวจับตัวเขาได้ไงคนร้ายมันก็เลยได้ใจครับก่อคดีครั้งต่อไปเนี่ยก็เลยไม่เอาศพออกไปไกลถึงนอกเมืองให้เสียเวลาเลยก็หยอดไว้ตามในเมืองนั่นแหละซึ่งไอแนวคิดแบบนี้นะครับมันก็จะเหมือนกับเรื่องฮาเร็มริมสระที่แอดเคยเล่ามานะฮะที่แบบตอนแรกก็ไปหยอดศพไว้ไกลๆใช่ไหมพอสุดท้ายกับขี้เกียจก็เอาศพมาฝังไว้ใต้บ้านตัวเองซะเลย เอาเป็นว่าหลังจากที่ตีความมากันซะเยอะแยะอย่างนี้นะครับตำรวจก็ยังหาคนร้ายไม่เจออีกอยู่ดีนั่นแหละจนกระทั่งในอีก6 เดือนต่อมาครับก็ได้มีผู้หญิงคนหนึ่งกำลังนั่งรถแท็กซี่จะไปหาแฟนหนุ่มเธอที่ได้นัดไว้ในวันหยุดนะฮะแต่ทว่านางดันนั่งแท็กซี่เพลินครับก็พลาดลงจุดที่ต้องลงไปเธอก็เลยบอกว่าแท็กซี่จอดจอดจอดไม่เอาละพาฉันมาไกลขนาดนี้แม่หญิงก็เลยเปิดประตูแล้วก็คิดจะเดินกลับไปยังจุดที่เธอได้นัดเอาไว้เลยคืออันนี้แอสสันนิษฐานว่าถ้าหากเขาให้แท็กซี่ไปวนรถเนี่ยมันต้องขับรถไปวนอีกไกลมั้งเธอก็เลยจอดลงตรงนั้นเลยซึ่งไอ้จุดที่เธอได้จอดลงมานะครับมันดันไปตรงกับสถานีรถไฟฟ้าเดียวกับที่เหยื่อที่2เนี่ยได้หายตัวไปฮะแล้วเพื่อนๆก็คงจะเดาเรื่องได้นะว่ามันจะเกิดอะไรขึ้น แม่สาวคนนี้นะครับก็เดินไปสักพักหนึ่งในทางเปลี่ยวฮะเสร็จแล้วมันก็มีชายคนหนึ่งวุบเข้ามาจากเงามืดเอาอาวุธมาจ่อที่เอวเธอซึ่งเธอก็ไม่แน่ใจนะครับว่ามันคืออะไรเพราะแบบก็หันไปมองไม่ได้ใช่ไหมที่ได้ยินก็มีแต่เสียงของผู้ชายคนนั้นแหละครับที่ตะโกนออกมาว่าอย่าขยับนะไม่งั้นเธอจะตาย ผู้หญิงที่โดนจี้อยู่นะครับก็บอกว่าจะเอาอะไรก็เอาไปเลยฉันให้หมดเปลือกแต่ว่าปล่อยฉันไปเถอะทว่าชายคนนั้นนะครับกลับไม่ปล่อยเธอฮะผู้หญิงก็เลยรู้แล้วว่าที่ผู้ชายอยากได้เนี่ยมันไม่ใช่เงินทองหรือว่าของมีค่าอะไรแต่ว่าคือตัวเธอนั่นเองเธอก็เลยจำใจจะต้องเดินไปตามที่ผู้ชายคนนั้นบอกครับซึ่งระหว่างทางการลักพาตัวของชายผู้นี้นะครับมันก็มีคนข้างทางฮะสงสัยว่าทำไมไอ้สองคนนี้เนี่ยมันดูแปลกๆคือเดินมาชายหญิงแล้วหน้าตาผู้หญิงมันอมทุกข์มาก แต่ถ้าว่าไอ้ปริศนาที่คนข้างทางได้สงสัยนะครับเจ้าชายคนที่ลักพาตัวเนี่ยเขาก็ตอบกลับไปว่าอ๋อพวกเราเน่ะเป็นแฟนกันแหละและตอนนี้นะแฟนผมเขาก็เมาโซจูอยู่ผมก็เลยอยากจะพาเธอกลับบ้านไปนั่นเองก็เลยทำให้พลเมืองคนนั้นหายสงสัยแล้วก็เดินผ่านไปครับ และหลังจากนั้นนะครับคนที่ลักพาตัวเนี่ยก็ได้พาผู้หญิงนางนี้เดินไปวกๆวนๆอยู่ในย่านแห่งหนึ่งซึ่งมันก็จะเป็นซอยเล็กๆแบบแคบๆเยอะแยะเลยนะครับจนทำให้เธอไม่รู้ว่าเธอถูกพามาที่ไหนก่อนที่สุดท้ายเนี่ยมันจะมาหยุดลงที่บ้านหลังหนึ่งที่ตัวบ้านนะครับจะมีลักษณะเหมือนกับอยู่รวมๆกับคนอื่นหลายครอบครัวนะฮะคือให้เรานึกถึงทาวน์เฮาส์3ชั้นน่ะที่แต่ละชั้นก็จะมีครอบครัวที่อยู่ต่างกันไปชั้นที่คนร้ายอยู่นะครับมันจะเป็นชั้นใต้ดินฮะซึ่งผู้หญิงที่เป็นเหยื่อนะครับจำได้แม่นเลยเพราะเธอบอกว่ามันจะมีกลิ่นอับตุตุฮะก็เป็นเรื่องปกติมากของห้องที่อยู่ชั้นใต้ดินที่แสงแดดเข้าไม่ถึงนะครับทีนี้พอหลังจากเธอเข้ามาในห้องเนี่ยเธอก็รู้สึกว่ามีชายอีกคนหนึ่งครับอยู่ในบ้านหลังนั้นด้วยเพราะว่ามันจะเป็นเสียงออกมาจากอีกห้องว่ากลับมาแล้วเหรอแล้วพวกเขาก็คุยกันสักพักนะครับประมาณตะโกนถามกันไปถามกันมาข้ามกำแพงห้องนะจนกระทั่งชายที่อีกห้องหนึ่งนะครับได้บอกว่าจัดการเธอให้ดีล่ะ ซึ่งตลอดเวลาที่เขาคุยกันนะครับผู้หญิงที่ถูกพาตัวมาเนี่ยก็จะไม่เห็นหน้าตาของชายคนนั้นเลยคือเธอบอกว่ามันจะมีโมเมนต์หนึ่งนะครับที่ผู้ชายคนนั้นได้เดินผ่านแวบมาทางประตูห้องแต่ว่าเธอก็เห็นหน้าเขาไม่ชัดครับทว่าเห็นชัดเจนแล้วว่าในมือนั้นเนี่ยมันมีมีดอันเคืองอยู่ซึ่งเธอก็คิดในใจแล้วว่าอีนี่ต้องไม่ใช่เรื่องที่ดีแน่ๆเลยว่าแล้วนะครับชายที่ลักพาตัวเธอมาก็เริ่มหยิบเชือกจากกองเชือกพลาสติกที่กองอยู่ในห้องนั้นอย่างเยอะแยะนะฮะมามัดมือเธอก่อนที่มันจะหันมาบอกกับเธอว่าเธอรู้ไหมว่าฉันน่ะ ฉันปวดขี้รอเดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวฉันจะไปเข้าห้องน้ำก่อนแล้วอย่าเพิ่งหนีไปไหนล่ะเพราะถ้าเธอไปนะเธอจะตายแน่แล้วเอาถ้าว่างมากก็เอามือถือไปกดซื้อสติกเกอร์ลาย FNDiary ด้วยแล้วเนอะโอ้ฉันขอไปขี้ก่อนละแล้วมันก็ไม่รีรอเลยนะครับมุ่งเข้าห้องน้ำโดยด่วนเลย ทำให้มือเธอที่กำลังจะถูกมัดนะครับมันก็ไม่ได้ถูกมัดแล้วประตูบ้านในทางที่เข้ามานะมันก็ยังได้เปิดอ้าซ่าอยู่เลยซึ่งถ้าเป็นเพื่อนๆทำยังไงล่ะฮะก็โกยสิโยมรออะไรล่ะแม่นางผู้นี้นะครับก็ได้ใส่เกียร์ตีนหมาแล้วก็วิ่งหาทางออกสุดฤทธิ์เลยขึ้นไปยังด้านบนของบ้านครับที่มันจะเป็นเหมือนกับโถงทางเดินของอีกครอบครัวหนึ่งอยู่ซึ่งตรงนั้นน่ะมันจะมีตู้รองเท้าอยู่ด้วยแม่นางนะครับก็เลยกระโดดเข้าไปหลบหลังตู้เลย หลังจากนั้นนะครับเธอก็ได้ยินเสียงคนร้ายจากข้างล่างเนี่ยร้องโวยวายขึ้นมาเหมือนกับว่ามันจะรู้ตัวแล้วครับเสร็จแล้วคนร้ายนะครับก็วิ่งออกมาข้างนอกมาแหกปากด่ากันโวยวายเลยว่าเฮ้ยทำไมเอ็งไม่จ้องดูเหยื่อให้ดีๆกว่านี้ว่ามันหายไปไหนแล้วก็โบยความผิดกันให้ไปให้มานะครับซึ่งพอหลังจากด่าไปสักพักเนี่ยคนร้ายนะครับมันก็ไม่ได้วิ่งออกไปตามหาเธอครับแต่ว่าได้กลับเข้าไปยังห้องใต้ดินนั้นซึ่งบรรยากาศในตอนนี้เนี่ยมันก็จะเป็นแบบเงียบสงัดมากแล้วแม่นางนะครับก็ได้หลบอยู่ข้างหลังตู้รองเท้าต่อสักพักหนึ่งเพราะว่าเธอก็ไม่แน่ใจนะว่าไอ้ที่คนร้ายมันได้เข้าห้องไปเนี่ยมันจะเป็นแผนของคนร้ายหรือเปล่าที่พอเธอก้าวออกมาแล้วมันก็จะตุ้งแช่ใช่ไหมครับ และไอ้ตอนที่เธอได้หลบอยู่นี่เองแหละครับเธอก็พยายามสังเกตหาสิ่งรอบๆตัวเพื่อจะเก็บข้อมูลครับซึ่งนั่นก็คือตู้รองเท้านั่นเองที่เธอนะครับจำได้ว่าเธอเห็นสติกเกอร์อันหนึ่งเป็นรูปของ Mashimaro แปะอยู่คือ Mashimaro เนี่ยนะครับมันจะเป็นตัวการ์ตูนกระต่ายเกาหลีตัวหนึ่งที่เคยฮิตมากในยุคนั้นนะหน้าตามันจะเป็นกระต่ายขาวๆอ้วนๆตาตี่ๆนะครับที่จะว่าไปมันก็คล้ายๆกับมาสคอตของแอดอยู่เหมือนกันนะ นอกจากนั้นบนตู้รองเท้านี้เนี่ยมันก็ยังมีดอกไม้กระดาษประดับอยู่ซึ่งมันก็จะเป็นเหมือนกับงานฝีมือวิชาศิลปะของเด็กๆนะครับทำให้เธอเนี่ยพอจะเดาได้ว่าบ้านที่อยู่ชั้นนี้เนี่ยเขาจะต้องเลี้ยงเด็กอายุต่ำขวบอยู่แน่นอนเลย และเมื่อเวลาผ่านไปสักพักจนเธอคิดว่าปลอดภัยแล้วนะครับแม่สาวคนนี้เนี่ยก็ค่อยๆทำการย่องออกมาซึ่งเมื่อเธอได้ก้าวไปถึงถนนหลักนะครับเธอก็ทำการโกยสุดฤทธิ์ออกมาจากบ้านหลังนั้นเลยคือเธอเล่าว่าเธอนะครับได้วิ่งแบบใส่เกียร์ตีนหมาจนกระทั่งทำให้เธอเนี่ยจำอะไรที่อยู่รอบๆตัวไม่ได้เลยครับแล้วก็ได้มาหยุดลงที่โรงพยาบาลอนุบาลแห่งหนึ่งในย่านนั้นก่อนที่จะนำเรื่องราวทั้งหมดนี้เนี่ยไปบอกกับคุณตำรวจครับซึ่งตำรวจเรื่องนี้นะครับก็น่ารักมากไม่ค่อยสนใจอะไรเธอเลยครับพอเธอมาบอกปุ๊บเนี่ยตำรวจก็คิดว่ามันไม่ใช่เรื่องร้ายอะไรเนี่ยก็บอกให้เธอใจเย็นๆไปใจเย็นๆจนกระทั่งแทบจะไม่สนใจคดีเธอเลยจนสุดท้ายนะครับแม่หญิงคนนี้ก็แบบช่างมันละเรื่องร้ายๆแบบนี้ฉันก็ไม่อยากจะจดจำก็ลืมๆมันไปซะแล้วก็ move on ถ้าว่าไอตอนที่เธอจะ move on ต่อเนี่ยสิครับตำรวจนะครับกลับมาหาเธอแล้วก็บอกว่า คุณผู้หญิงฮะเราอยากจะให้คุณช่วยทำคดีนี้หน่อยได้ไหมไอ้ที่คุณโดนไปลักพาตัวมาเนี่ยพาเราไปชี้หน่อยได้ไหมว่ามันเป็นบ้านหลังไหนชี้เธอก็ตอบปฏิเสธตำรวจไปแบบทันควันเลยว่าช่วยนะช่วยได้นะคะแต่ว่าฉันจะไม่ไปยังบ้านหลังนั้นอีกแล้วฉันไม่อยากจะจำมันเอาเป็นว่าฉันบอกคุณตำรวจก็พอว่าคนร้ายมันหน้าตาประมาณไหนแล้วกันนะคะแล้วก็จบกัน นานโดนผู้หญิงเล่นกลับไง เธอก็เลยบอกว่าคนที่ลักพาตัวเธอไปนะครับน่าจะมีอายุประมาณ 30 กว่าๆแล้วก็สูงประมาณ 175 เซนฮะนอกจากนั้นเนี่ยเขาก็ยังแต่งหน้าโดยใช้อายไลเนอร์อีกด้วย คือผู้ชายอะไรใช้การแต่งหน้า หรือว่ามันจะเป็นช่วงการแต่งหน้า emo ที่มันฮิตๆในยุคนั้นหรือเปล่า อันนี้ไอ้ก็ไม่แน่ใจนะครับ แต่ว่าสิ่งที่ทำให้ตำรวจคิดว่าไอ้คดีนี้เนี่ยมันน่าจะเป็นคดีที่เป็นคนร้ายเดียวกันกับ 2 คดีแรกนะครับ ก็เพราะจากหนึ่งในคำบอกเล่าที่เธอได้บอกกับตำรวจนะครับว่าในบ้านของคนร้ายนี้เนี่ยมันจะมีเชือกพลาสติกอยู่เต็มเลย ซึ่ง 2 เหยื่อแรกนี้เนี่ยมันก็โดนเชือกพลาสติกมัดมาจำได้ไหมนอกจากนั้นนะครับตามศพของเสื้อเหยื่อ2รายแรกนี้เนี่ยมันก็จะมีเชื้อราติดอยู่ด้วยครับซึ่งก็ไม่ใช่เชื้อราที่มันเกิดขึ้นจากตัวเสื้อแต่มันจะเป็นอารมณ์แบบเชื้อราที่มันละอองมาแปะเสื้อ ที่ละอองเชื้อราเหล่านี้ก็น่าจะมาจากความอับชื้นในห้องใต้ดินนั่นแหละ ซึ่งหลังจากที่ได้เกิดเรื่องการที่เธอหนีออกมาจากคนที่ลักพาตัวเธอนะครับมันก็ไม่เคยมีการฆาตกรรมแนวนี้เกิดขึ้นอีกเลยในย่านนั้น ก็เลยอาจจะเป็นไปได้นะครับว่าคนร้าย2ตัวนั้นเนี่ยรู้แล้วว่ามีคนหนีออกไปได้ก็กลัวว่าจะมีคนไปลากตำรวจมาจับไงก็เลยหยุดการทำเรื่องป่นปี้แบบนี้ไปก่อน แต่ว่าเรื่องนี้มันก็ไม่ได้จบลงเพียงแค่นั้นนะครับ เพราะว่าอีกหลายสิบกว่าปีต่อมาฮะมันก็ได้มีผู้หญิงคนหนึ่งเข้าไปแจ้งความกับโปลิสอีกแล้วว่าเธอเนี่ยได้รับรู้เรื่องราวเกี่ยวกับการลักพาตัวผู้หญิงคนนี้มา แล้วเธอก็ได้ยินถึงเรื่องสติกเกอร์ Mashimaro กับดอกไม้กระดาษที่แปะอยู่บนตู้รองเท้า ซึ่งเธอคิดว่ามันคือบ้านของเธอเองฮะ ส่วนสาเหตุที่ทำให้เธอเชื่อเช่นนี้นะครับก็เพราะว่าเมื่อหลายปีก่อนในช่วงที่เกิดเรื่องนี้แหละ ลูกของเธอนะครับก็ยังเรียนอยู่ที่อนุบาลเลย แล้วลูกเนี่ยก็มีนิสัยชอบเอาสติกเกอร์ไปแปะซี้ซั้วตามที่ต่างๆ ด้วย ซึ่งหนึ่งในนั้นก็คือตู้รองเท้านั่นเอง นอกจากนั้นเธอก็ยังรู้สึกอีกว่าที่ห้องใต้ดินของตัวตึกเธอนะครับมันมีคนอาศัยอยู่ ที่บางทีก็จะเป็นผู้ชายคนเดียว หรือบางทีก็จะมีผู้ชาย2คนนะครับ แต่หลังจากที่ได้เกิดเรื่องขึ้นไม่นานเนี่ยผู้ชาย2คนนี้ก็ได้ย้ายออกไปครับ ซึ่งเมื่อโปลิสได้รับเบาะแสมาแบบนี้นะครับเขาก็พยายามสืบต่อจนกระทั่งเจอตัวผู้ชายที่อยู่ใต้บ้านนั้นมาแล้วครับ ที่แม่ของผู้ชายคนนั้นนะครับก็มีอาชีพการทำงานเกี่ยวกับการมัดกระดาษขายด้วยทำให้ในบ้านนี้เนี่ยมันมีเชือกพลาสติกอยู่เพียบเลย แต่เขาก็ยังไม่ชัวร์นะครับว่ามันจะใช่คนร้ายคนเดียวกับที่ทำการฆาตกรรมไปหรือเปล่า นอกจากนั้นมันก็ยังจะมีอีกเบาะแสหนึ่งครับจากพนักงานเคเบิลทีวีที่ตอนนั้นเนี่ยเขาได้รับหน้าที่ไปตัดสายไฟจากบ้านห้องใต้ดินนี่แหละ เพราะว่าเขาได้รับข่าวมาว่าห้องใต้ดินของบ้านหลังนั้นนะครับมันได้เชื่อมดูเคเบิลเถื่อน ซึ่งเมื่อเขาเข้าไปตัดนะครับเขาก็ได้จำหน้าผู้ชาย2คนที่อาศัยอยู่ข้างใต้นั้นได้ แล้วก็บอกว่ามันเป็นหน้าผู้ชายที่มันดูแปลกๆมาก คือผู้ชายคนนี้เนี่ยมีการแต่งหน้าแต่งตาโดยใช้อายไลเนอร์มาขีด เขาก็เลยพยายามบอกเป็นรูปร่างให้ตำรวจได้สเก็ตเป็นภาพออกมาได้ครับ แต่ถึงยังไงก็ตามฮะจนทุกวันนี้เนี่ยเจ้าคนร้าย2คนนั้นก็ยังไม่ได้ถูกจับตัวอีกเลยสำหรับใครที่มี fan art นะครับก็ส่งมาได้ที่แชทในแฟนเพจ Facebook FNDiary นะครับแล้ววันนี้แอร์ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนเด้อบ๊ายบาย